สำหรับใครที่อยากจะหาร้าน Robux เลยดีนะครับผมขอแนะนำร้านชัยบอกนั่นเองครับผมร้านชัยบัคเองนะครับผมเป็นร้าน Robux ระบบกลุ่ม rate 5ระบบ ID Pass rate 6ถึง rate 9นะครับผมใครที่อยากจะเติมนะครับก็มาเติมได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วก็มีระบบแบบว่าสุ่มของรางวัลแล้วก็สมัครสมาชิกแล้วก็เติมเงินนะครับถ้าใครอยากจะทำนะครับผมนะก็ลิงก์อยู่
ถ้าหากว่าตัวคุณไม่มี Robux ในตอนนี้ ผมให้เวลาคุณ 3 วิในการเติม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หากคุณกำลังมองหาร้านที่ชัวร์ป้าบและมี rate ดีมากมาย ทั้งทัวร์ rate ทั้งทัวร์ออนไลน์สามารถไปเติมได้ที่ยูมารุแบ็กช็อปนั่นเองนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเด้อคนครับ ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าผลที่ผมกำลังถืออยู่นี้นั้น เป็นผลที่กำลังจะ OP ที่สุดในเกมนะครับผมรู้ว่าทุกคนอาจจะไม่รู้นะสิ เพราะว่าผมคนหนึงเนี่ยที่ไม่รู้นะครับผมทุยไม่ใช่ครับผม ก็โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยรายการนะครับ ผมอยู่กับผมแล้วนี่เคยนะครับ Gaming Neo นั่นเองนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยรายการสำหรับตอนเย็นวันนี้นะครับผมโอเคนะฮะวันแรกที่เราเปิดเรียนกันเป็นยังไงบ้างนั่นดูครับก็อยากพิมพ์คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมคนดูครับโอเคนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมมีผลลัพธ์มาหนึ่งนะครับผมเป็นผลที่มันแบบโหดมากเลยนะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยมองข้ามหมดเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่าทุกคนมองข้ามยังไงครับซึ่งผมลองมาใช้แล้วก็ทำบั๊กได้ด้วยนะครับผมซึ่งผมอยากจะบอกเลยว่าโหดแบบจัดๆเลยนะครับผมถ้าใครที่อยากจะรับชมคลิปนี้แบบเต็มๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันเนาะโอเคถึงมึงจะไม่กดมึงก็ได้ดูเต็มแล้วแหละคนดูครับนะครับผมโอเคนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มเวลแบบเริ่มต้นนะครับผมสำหรับคนดูที่เวลประมาณแบบ 400 ถึง 500 กว่าๆนะครับผมถึง 600 กว่าๆเลยนะครับแล้วก็การทำบั๊กผลนั่นเองนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งผมที่แนะนำในวันนี้ก็คือผล น้ำแข็งนั่นเองนะครับผม ทุกคนน่าจะงงว่าทำไมผมเอาผลน้ำแข็งมาทำใช่ไหมครับซึ่งผลน้ำแข็งเนี่ยผมบอกได้ก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นผลที่ดีมากนะถ้าใครที่ได้เคยใช้ตอนเกมเปิดใหม่ๆน่าจะรู้ว่ามันดีขนาดไหนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือไม่ค่อยมีคนใช้ด้วยเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเอามาทำสักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมจะเอามาทำให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ให้ดูก่อนนะครับอันนี้ก็คือ skill ที่ปรับใหม่ของผลน้ำแข็งนะครับที่ทุกคนยังไม่ได้ทราบอะไรกันมากมายนะครับผม skill แรกคือ skill burst นะชึบตูมเห็นไหมครึ่งหลอดเลยนะครับแรงมากนะครับแล้วก็ skill ต่อไปคือ skill strike นี่เองนะครับผมชึบนี่ตายเลยนะครับผมบอกแล้วว่า skill มาแรงจริงๆนะครับ skill สุดท้าย skill ต่อไปคือ skill spike นะครับผมชึบนี่นะครับเป็นหนามนะครับจะสร้าง damage รัวๆนะครับ skill ต่อไปนี่คือ skill Ice Edge นะครับจะเป็นวงกว้างแบบมากๆเลยชึบโอ้โหมันจะเป็นวงกว้างนะครับผมเหมาะสำหรับการฟาร์มแบบโดยรวมนะครับถ้าใครอยากจะฟาร์มมอนแบบกากๆอันนี้ก็ฟาร์มได้นะครับผมแล้วก็ใช้ skill แบบนี้นี่ทีเดียวนะครับผมโอเคแบบนี้เลยคือมันฟาร์มได้ดีมากจริงๆนะครับผมซึ่งผมก็ ไม่แนะนำว่าให้ผลเนี้ยฟาร์มบอสนะครับหรือถ้าใครอยากจะฟาร์มบอสก็ฟาร์มได้แต่ว่าผมจะฟาร์มมอนธรรมดาให้ดูก่อนนะครับคือ skill มันโกงจริงๆนะครับผม skill มันแบบโกงมากเลยไอ้ผลนี้นะครับก็คือให้เรามาอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วเราก็ให้เราเนี่ยรอ skill ไอเอดมานะครับผมโอเคนะให้เรารออยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางแบบตรงกลางหมู่เลยนะฮะ พยายามใช้ skill ตัว V ก่อนนะครับเพราะว่า skill ตัว V ค่อนข้างที่จะ reload นานนะครับแล้วก็กดใช้เลยนะครับ ชึบนี่นะครับผมโอเคแล้วพอเรากดใช้แล้วก็ให้เรากดไปที่ skill ที่2นะครับผม skill strike นะ ชึบนี่เรียบร้อยนะครับผมโอเคแล้วก็ตายหมดเลยนะฮะง่ายๆนะครับผมชึบไอ้นี่มันห้าวจัดเลยคนดูผมขอฆ่าแป๊บนึง เรียบร้อยตายนะครับผมซึ่งมันจะเป็น skill ติดสถานะเลือดออกนะครับผมเอาง่ายๆคือติดสถานะเลือดตลอดนะครับผมเลือดออกตลอดนั่นแหละนะครับผมซึ่งมันก็โกงมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะได้ผลนี้นะครับราคาจะอยู่ประมาณ 500,000 600,000 700,000 ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้ไปดูนะแต่ว่าก็ถือว่าดีนะครับผมเป็นผลที่ไม่แพงมากแล้วก็เป็นผลที่ดีด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผลนี้มี bug ด้วยที่ผมไปเจอมานะมันไม่ใช่เป็นคล้ายๆกับ bug หรอกแต่ว่ามันเป็น trick เฉยๆนะครับผมนั่นคือให้เรากด skill ตัว Z เอาไว้นะครับผมแล้วก็ให้เราไปที่ดาบนะครับผมพอเราไปที่ดาบเนี่ยก็ให้เรากดตัว Z ย้ำนะครับผมชึบ เห็นไหมครับผมมันก็จะเป็น skill แบบนี้นะครับซึ่งมันไม่ใช่ bug หรอกแต่ว่ามันเป็นแบบอะไรที่มันแบบเป็น secret เฉยๆนะครับ ถ้าใครอยากจะเอาไปลองมาใช้ดูก็เอาไปใช้ได้นะครับคือใช้ skill ของ burst เนี่ยแล้วก็ใช้กับอันนี้นะครับผมชึบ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 เนี่ยอย่างนี้ได้หมดเลยนะฮะถ้าใครอยากไปฟาร์มบอสก็ได้เหมือนกันเพราะว่าผมแนะนำว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ skill ของเจ้าผลน้ำแข็งเนี่ยฟาร์มได้เยอะมากเลยนะครับสมมติว่าคุณจะฟาร์มบอสเนี่ยคุณก็แค่ เอา skill ตัว Z เนี่ยค้างไว้นะครับแล้วก็เอา skill เนี้ย ชึบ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 แล้วก็ออกไปใช้ skill strike แล้วก็ทิกเนี่ยแค่นี้นะครับผมคือมันโกงมากเลยนะครับซึ่งมันตีแรงจริงๆนะครับถ้าเป็น Snake Man เนี่ย skill ที่2แบบโจมตีแรงที่สุดใน skill มันนะครับผมยังไม่ตายเลยนะครับไอตัวนี้ครึ่งหลอดนะครับยังไม่ตายแต่ถ้าเป็นคุณทำแบบเนี้ยมันตายแน่นอน 100% คือมันโกงมากก็แค่เดินไปนะครับผม แล้วก็กดตัว Z นะครับแล้วก็กดไปที่ดาบนะครับแล้วก็กด skill ชึบชึบชึบแล้วก็ใช้ skill ที่2นะครับ strike ชึบตายเลยนะครับผมถ้าเป็น Snake Man ก็ skill เดียวไม่ตายนะครับผมต้องใช้ประมาณ3 skill นะฮะถึงจะตายขนาดผมอัพผลเต็มนะเนี่ยกูดูคิดดูแล้วกันนะ นะครับแล้วก็ดาบยังอัพไม่เต็มด้วยนะครับถ้าถึงขนาดนี้ก็น่าจะตายแล้วแหละนะครับผมก็สลับฟาร์มได้นะครับผมชึบแบบนี้นะฮะง่ายๆนะครับผมแล้วก็รอใช้ skill strike นะครับผมชึบรวมกันนะครับผมให้มันเป็นหมู่ก้อนดีๆนะฮะแล้วใช้ skill เลยนะครับผมถ้ามีเสียงรถเข้าเนี่ยพี่ขอโทษด้วยแล้วกันเพราะว่าวันนี้พี่อยู่บ้านนะวันจันทร์นี้พี่ไม่ได้ไปเรียนนะครับผมโอเคนะก็สำหรับผลอันนี้นะครับก็เป็นผลที่โหดมากเลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่เวลประมาณน้อยๆหน่อยนะครับแล้วก็เวลเยอะก็ได้นะครับแต่ว่าผลนี้คือข้อเสียคือบินไม่ได้นะครับผมโอเคนะก็สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับตอนนี้ครับผม see you ครับเจอกันในคลิปใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ see you again next time goodbye ท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผม